สวัสดีค่ะทุกคนพบกับไทยวิวนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศสวยๆแบบนี้ไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่อยู่ในกรุงเทพค่ะ อยู่ในเขตหนองจอกนี่เองค่ะ และวันนี้เราจะมาพบกับแหล่งผลิตที่เขาผลิตเกี่ยวกับตู้กระจกตู้เลี้ยงปลา ปลาสวยงามต่างๆนะคะ ใครที่อยากจะได้ของถูกของดี
ภาพผลิต นั่นเอง
ของมีคุณภาพเดี๋ยวมาชมด้วยกันในคลิปนี้เลยนะคะ
ทำระบายขึ้น
ตรงนี้คือแหล่งผลิตโดยตรงเลยค่ะ ที่เขาจะผลิตวันหนึ่งได้แค่1อันเอง เป็นผลิตแบบครอบครัว แต่ว่าคุณภาพระดับประเทศเลยค่ะ
อันนี้พัสดุนี้เป็นอะไรคะ
ไอ้ตัวนี้เป็นไม้อัดครับ
อ๋อ เอ๊ะแล้วมันไม่ซึมน้ำใช่ไหม หรือว่าต้องทาสี
อ๋อไม่คือตัวนี้เอาไว้สำหรับแค่ทำแบบครับเป็น
อ๋อ
เมลามีนเคลือบขาว
ค่ะ
เป็นแค่วัสดุทำแบบ
ค่ะ อันนี้นี่เลี้ยงอะไรได้บ้างคะ ใส่
อันนี้ปลาทองครับ
ปลากัด ปลาทอง
ใช่ครับ
อืม บ่อนี้อันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
นี่ประมาณ1,500ครับ
อ่า อ่า
ใบละ
ใบละอ๋อโอเค
ขนาดใช่ไหม
ใช่ใช่ขนาด
90 คูณ 110ครับลึก25
อืม เดี๋ยวไปชมข้างในกันนะคะ ขั้นตอนการทำ
ขออนุญาตเปิดระบายอากาศ
ค่ะ โอ้นี่แหละที่เขาอยากได้ ค่ะ แล้วถ้าลูกค้าสนใจติดต่อนี้ติดต่อคือคุณอะไรคะ
สกลครับ
คุณสกล
สกล
เบอร์โทรค่ะ
ก็ 0812375140
ค่ะ คุณพี่สกลนะคะ
ครับหรือดูจาก Facebook ก็ได้ครับ
ดูจาก Facebook อะไรคะ
Facebook เดี๋ยวนะครับ สกลแปดริ้ว
สกลแปดริ้ว Facebook ค่ะ
ครับ
ก็คือติดต่อตามนี้เลย
ครับ
อันนี้คือทำเองหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้คือทำจากไฟเบอร์แท้ใช่ไหมคะ ไฟเบอร์
ใช่ครับอันนี้ดูชัดๆหน่อย
ก็มีหลากหลายขนาดค่ะ แล้วก็ติดต่อจากนี้ได้เลย
ครับ
ตามนี้ได้เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ โอเค อันนี้คือทำมานานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
ประมาณ7 ปีแล้วครับ
7 ปีแล้ว
ครับ
ทำส่งให้เฉพาะลูกค้าที่สั่งตามออเดอร์
ที่สั่งตามออเดอร์โดยตรงครับ เป็นลูกค้าที่รู้จักเรา
อืม
จะขายมาบน Facebook เป็นหลักครับ
ค่ะ ราคาก็จะถูกกว่าท้องตลาดเพราะว่ามารับเอง
ก็ ของเราการันตีเรื่องคุณภาพด้วยให้ด้วยครับราคาก็ใกล้เคียงกับ
คุณภาพอืม
ท้องตลาดเหมือนกัน
อืม
ครับแต่ว่าเราจะการันตีคุณภาพให้ลูกค้ามั่นใจครับ
ค่ะ
คือเราจะดูแลเขาตลอด
ก็คือไม่ทิ้งงาน
ไม่ทิ้งงานครับ
ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนมีปัญหา
ครับถึงลูกค้าจะซื้อไปเป็นปีแล้วอ่ะมีปัญหาเกิดว่ารั่วซึมหรือจะเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเปลี่ยนขนาดบางทีก็ติดต่อกลับมา
ค่ะ
ให้เราขายอันของเขาให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับเขาจะเปลี่ยนอ่ะ
คือ ขายอันนั้นไปแล้วอันใหม่มาอื
ประมาณนั้นนะครับให้เราช่วยขายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้รับซื้อคืนนะ
ม ค่ะ แต่คือให้เราช่วย
คือ ช่วยขาย
เผื่อลูกค้าอยากได้เราก็ช่วยขายไป
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เอาอันใหม่ ค่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คืออันนึงเนี้ยประมาณใช้เวลากี่วันคะ
อันนึงอย่างนี้ก็
ที่ทำใช่อันเล็กประมาณนี้
วะอย่างนี้วันละหนึ่งใบ
วันละหนึ่งใบ
ครับเฉพาะแบบเนี้ยที่มีแบบอยู่แล้ว
อืมอันนี้คือแบบเขาใช่ไหม หรือว่าอันนี้ทำแล้ว
ใช่ครับ อันนี้คือแบบของ อันนี้คือเป็นตัวแบบที่เราจะต้องหลอกแบบนี้
อืมค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดพัดลมแป๊บนึงนะครับ
ค่ะ ร้อนเหมือนกัน
เป็นรถเสียไปแล้วไม่ต้อง
อันนี้คือบอกขนาดไหนคะอันเนี้ยอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้คือ ไม่ใช่อันนี้เป็นแบบเหมือนกันพวกนี้เราจะปิดไว้ก่อนเพราะว่าเราจะทำอะไรก็เปิดอันขึ้นมาทำครับ
อันนี้ก็แบบ อ๋อ อืม อันนั้นก็คือแบบ
อันนี้ก็แบบเหมือนกันครับอันนี้จะขนาดแบบนี้เท่ากับตู้ที่คู่กันสองตู้
อืม อืม
ที่มีเป็นติดกระจกอะครับที่ส่งให้ดู
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือประมาณนี้เดี๋ยว
ค่ะ
มีรูปให้ดู
คือขั้นตอนทุกอย่างคือไม่มีลูกน้องนะทำคนเองหมาเลย
ใช่ครับประมาณอันนี้ตัวนี้จะเป็นตู้นี้ครับ
ค่ะ
ข้างนอก
อ๋อ
โอเค
โอเค
อันนี้ครับ
โอเคจะเป็นตู้แบบนี้
ครับ
ค่ะ คืออันนี้
ใช่ครับ
คือก็จะหลอกมาคือใส่กระจกอันตัวนี้นี่คือราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ตู้ประมาณใบละหมื่น
ใบละหมื่น
ติดกระจก ครับ
ไม่รวมปั๊มไม่รวมอะไรนะ
ไม่รวมวัสดุอุปกรณ์
เฉพาะ อ่าโอเค
อันนี้จะเป็นเครื่องผลิตเครื่องที่พ่น gel coat และพ่นเรซินนะครับ
อืม ใบหนึ่งนี่อยู่ได้ประมาณแค่นั้นเท่าไหร่คะหมายถึงว่าอายุการใช้งาน
อายุการใช้งาน อยู่ได้ถึง10 ปีครับ
อยู่ได้ถึง10 ปีการันตีเลย
ครับ
คือถ้าเกิดมันมีปัญหายังไงคือกลับมาหรือว่าโทรมาบอก
ใช่ครับ
ค่ะ
หรือถ้าไม่ตากแดดแบบอยู่ในร่มดูแลดีๆ10 ปีอยู่ถึงอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
เราก็ลิงก่อน
ค่ะ
ครับ
โอเค คือที่ เวลาทำงานเพราะว่ามันกลิ่นเนาะแล้วก็เคมี
ใช่ ใช่ครับประมาณนี้
ไม้เรคคอร์ดก็คือบริการจัดส่งด้วยทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ค่ะถ้าอยู่ในแถวกรุงเทพส่งฟรีหรือว่าต้องเสียค่าใช้จ่าย
ในกรุงเทพก็มีค่าใช้จ่ายประมาณ500-600 บาทอะไรเงี้ยครับเราจะคิดจากค่าน้ำมันหรือค่าทางด่วนอะไรเงี้ยคือเราบริการให้โซนนี้อยู่แล้ว
อืมค่าน้ำมัน อืม ค่ะแต่ติดตั้งให้ด้วย
ก็ใช่ครับรวมให้ด้วย
ค่ะ โอเค
วัสดุตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับคือไม่ใช่พลาสติก
อืม
ครับ
ไฟเบอร์กลาสหมดเลย
แข็งกว่า
นี่คือไฟเบอร์มันจะแข็งมันจะทนกว่าพลาสติก
จะแข็งจะทนกว่าจะอยู่ตัวดีกว่าเวลาใส่น้ำแล้วมันก็จะไม่แบะออกไม่ป่องไฟเบอร์ก็จะคงรูปได้ดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วไซส์นี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้คือตัว130 คูณ 170
ค่ะ
ประมาณนี้ ประมาณนี้
อ่า อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ไป อยู่3,800 บาทประมาณนะครับประมาณนี้
อ๋อ โอเคอยู่
ครับ ตัวนี้เป็นแบบตัวอย่างนะครับ
อืม
จะอาจจะเก่าหน่อย
ค่ะ ก็คืออยากได้ใหญ่ขึ้นมาก็คือไซส์นี้ก็มี
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือเป็นแบบหมดเลยเนาะ
แต่พวกนี้ก็คือราคามันก็จะถูกกว่าที่จะสั่งตามแบบเอง คือถ้าลูกค้าสั่งตามแบบก็เราก็ทำไม่ได้แต่ราคามันจะบวกค่าแบบมันจะแพงกว่าพวกนี้
อืม ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่ามันต้องทำแบบด้วย
ใช่อย่างพวกนี้จะเป็นงานตามแบบที่ลูกค้าต้องการสูงเท่านี้กว้างเท่านี้เราก็ทำไม่ได้อะไร
อืม ค่ะ
ประมาณ
แล้วอย่างออเดอร์แบบที่เขาสั่งมาแบบนี้คือราคาเท่าไหร่
อันนี้ใบ เกือบ3,000 บาทครับ
อืมก็คือจะได้ขนาดก็คือจะประมาณนี้เนาะ
ใช่ตัวนี้มันเป็นแบบก่อนที่เรายังไม่ได้
อ๋ออันนี้คือหล่อแบบขึ้นมาก่อน
หล่อ ใช่ครับ
แบบเขาต้องการแบบนี้
เดี๋ยวเราก็จะหล่อใส่ในนี้ ครับ
อืมค่ะ โอเค โอเคสำหรับวันนี้ข้อมูลครบถ้วนขออนุญาตนะคะ
ครับก็
ก็คือกุ้งกำกาม
คือ ตรงกลางก็เหมือนจะเลี้ยงหนาแน่นไม่ได้ก็เลี้ยงแบบบ่อต้องมีขนาดใหญ่
เป็นบ่อดิน
เป็นบ่อดินบ่อขนาดใหญ่เพราะว่ากุ้งมันต่อสู้กัน
อ๋อ
มันจะหายมันจะกินกันอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นกุ้งขาวมันสามารถเลี้ยงหนาแน่นได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
ถ้ากุ้งขาวนี่คือก็เหมือนกุ้งที่เราซื้อในตลาดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่าระยะเวลาการเลี้ยงจากตัวเล็กจนถึงตัวใหญ่ใช้เวลาประมาณกี่เดือนถึงจะจับได้
ก็ 2 เดือนถึง 3 เดือนนะครับ
จับได้แล้ว
ก็จับได้แล้ว
อ๋อ แต่ว่าต้องกินอาหารของเขาเองใช่ไหม
ใช่ครับต้องกินอาหาร
อ๋อโอเค
ถ้ากล้ามกรามก็4 เดือน5 เดือนขึ้นไป
จับได้แล้ว
ก็ใช่กล้ามกรามใช้เวลานานกว่า
อ๋อแต่ถ้ากุ้งขาวจะเร็วกว่า
กุ้งขาวเร็วกว่าครับ
ค่ะแล้วอาหารที่ให้เขากินล่ะคะ
เป็นอาหารเม็ด ครับ
อืมอาหารเม็ดนี่ราคานี้จะอยู่ประมาณเท่าไหร่
กระสอบหนึ่งก็30 โลก็ประมาณ1,000
อ๋ออยู่ได้ประมาณกี่เดือนหมายถึงว่าอาทิตย์สองอาทิตย์
ลูกละพัน อยู่ที่ปริมาณกุ้งครับที่เขาเลี้ยงอ่ะ
อืม บ่อหนึ่งก็สมมุติว่าบ่อสัก10 คูณ 8
10 คูณ 8นะครับเมตรหรือเปล่า
ประมาณเนี้ย 10กว้างยาว10กว้างกว้าง8อย่างเงี้ย
8 เมตรใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็แสดงว่าเล็กกว่าใบนี้ใช่ไหม
น่าจะเล็กกว่าสมมุติว่าเราจะทำเลี้ยงจะทำประมาณเนี้ยจะทำหลายๆบ่อ ใช้กุ้งประมาณเท่าไหร่อาจจะก้ามกรามบ่อหนึ่งขาวบ่อหนึ่ง
อ๋ออันนี้จำนวนไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
10,000นี่น่าจะโอเคไหมคะ 10,000ตัว
หมื่นหนึ่งกุ้งขาวน่าจะได้แต่กำกามไม่ได้ครับ
ไม่ได้
กำกามพื้นที่ต้องเป็นไร่ขึ้นไปอ่ะ
อ๋อ ไม่งั้นก็ต้องปล่อยน้อย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการได้ดูแล้วว่าที่นี่คือแหล่งผลิตที่ดีมากๆ ถึงแม้จะผลิตเองไม่มีลูกน้องนะคะ แต่ว่าคุณภาพนี่คือเหมือนเด็กลูกน้องเป็นร้อยคนเลยค่ะ เพราะว่าเขารู้ว่าอะไรตรงไหนยังไงนะคะ แล้วก็มีรับประกันด้วยค่ะ มีบริการติดตั้งด้วยส่งถึงที่ด้วยนะคะ ใครสนใจก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ